ดูดวงชาวราศีพิจิก พระอาทิตย์ขึ้น ดวงนี้กำลังขึ้นตาม ด้วยบุญกุศลวาสนานางฟ้าบนสวรรค์ชั้นฟ้าโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ ให้ท่านดวงเปิดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดวงแบบนี้ธรรมดาถ้าที่ไหนนางฟ้าโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ร่ำรวย คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาเป็นเงินเป็นทองไปหมด มองนู่นก็เป็นเงินมองนี่ก็เป็นทอง นะครับทำธุรกิจเจริญรุ่งเรือง ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โชคชะตาของท่านยังเป็นรองกับเรื่องราวต่างๆแต่ว่าค่อยๆปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันก็จะเป็นไปได้ด้วยดี เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นดวงนี้กำลังจะขึ้นตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่โดนจิตโดนใจท่านท่านจะได้เจอกับใครบางคนเข้ามาสนับสนุนค้ำชู ก็คือคน เขาเรียกว่าเพื่อนเก่าคนรักเก่าเข้ามาสนับสนุน ดวงชะตาเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ปีศาจหมู่หมานางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายจะพังพินาศโดนกลับไป10 เท่า100 เท่า คิดดีมาก็ได้ดีคิดร้ายมากลับก็ชั่วร้ายกลับไป การปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น The World ตกตำแหน่งในโชคชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลง ผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา ดวงชะตามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น แทบจะทนไม่ไหวการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันเดินสุขสมสมหวังดังใจหมายได้มองแบบแผนอนาคต โชคชะตาโดนกลั่นแกล้งทางด้านเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆเข้ามา ทำให้ดวงชะตาโดนกดตกต่ำเบี้ยดิน ด้วยปัญหาต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำมาทา ซึ่งเรื่องราวต่างๆเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด ตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่น ด้วยบุญกุศลวาสนาการปฏิบัติการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ การตัดสินใจอย่างน่ากลัวอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด กลอุบายนะครับเข้ามาประเดประดัง ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ การถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า สิ่งทุกอย่างเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น รู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำ นั้นการส่งมอบเหรียญทองอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องทำอะไรบางอย่าง หายพิเทศเกิดขึ้นในโชคชะตาถึงเวลาที่ท่านจะต้อง รับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆและแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา ใครบางคนพร้อมที่จะเอาไม้ดักตีข้างหลังเพราะฉะนั้นท่านควรจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองออกรถใหม่ป้ายแดง BMW Mini Cooper Benz ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังใครบางคน ควรอาบน้ำมนต์ไล่สิ่งอัปมงคลให้หมดไปสิ้นนะครับผมปัญหาต่างๆจะได้แก้ไขคลี่คลาย The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนา นะครับผมเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล The Star ส่องแสงมนจันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอดทนอดกลั้นตกต่ำเบี้ยดิน การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ได้มองการไกลตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งชาลอตอย่าเหลียวหลังหันกลับมายูเทิร์นเด็ดขาด ให้ปลดล็อกหัวใจให้ได้ก่อนที่ท่านจะได้ต่อสู้กับปัญหาต่างๆผมการศึกษาเล่าเรียนต่อปริญญาด็อกเตอร์เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากสำหรับดวงชะตาของท่าน แต่การพึ่งพาใครบางคนก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จโดยการ ไปศึกษาเล่าเรียนต่อ เพราะฉะนั้นเหลามีดให้คม ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน อัศวินถือดาบ เอาจริงเอาจัง มุ่งมั่น มุ่งตรงไปข้างหน้า ครับหลบหลีกซ่อนเร้น ข่าววิวาข่าวมงคลกำลังจะเข้ามาแต่ระวังมือที่3ให้ท่านหลบหลีกกับปัญหาต่างๆ ก่อนที่ใครบางคนจะคอยมองว่า โชคชะตาของท่านล้มเมื่อไหร่จะซ้ำ เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว พระราชาส่งมอบเหรียญทอง ถ้วยทองมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ให้บรรเลงเพลงความรักโซโล่กับปัญหาต่างๆนะครับเข็มทองทิ่มลงมาตรงกลางหัวใจแสงสว่างจะส่องแสงบนจันทราเงินล้านจะหล่นลงมาจากฟ้า เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ จะรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ครับความเซ็กซี่เย้ายวนตื่นเต้นเย้ายวนใจจะบังเกิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบังเกิดขึ้นในภายในจิตใจของท่าน เพราะนั้นลูกรักทวยเทพคือท่านนั่นแหละ ชาวราศีพิจิก ท่านจะไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทรา นับแสงสว่างมนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้ว เตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล การส่งมอบตีตาตั๋วตีตาจองแล้ว ท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การชิงไหวชิงพริบเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ เพราะฉะนั้นท่านอาจได้เจอคนที่ใช่ คนที่ชอบ คนที่เห็น คนที่จริงจัง ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา อัศวินถือดาบบาดประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เพราะนั้นท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย อยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker นะครับรับฟังชาวราศีพิจิกต่อกันยาวๆครับ
ราศีพิจิกเป็นราศีที่มีความเข้มแข็งมุ่งมั่น และมีพลังในตัวเองสูงในเดือนชนี้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก มีแนวโน้มที่ดีในหลายๆ ด้านแต่ก็มีบางจุดที่ต้องระมัดระวังเช่นกัน ด้านการงาน ในเดือนนี้ดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีพิจิกจะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ ส่งผลให้ชาวพิจิก มีพลังและความกระตือรือร้นในการทำงานสูงมาก คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจ และความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ในการทำงานเป็นช่วงเวลาที่ดีในการริเริ่มโครงการใหม่ๆ หรือนำเสนอไอเดียต่อผู้บังคับบัญชา อย่างไรก็ตามด้วยพลังที่เต็มเปี่ยมนี้คุณอาจจะรู้สึกอยากทำอะไรหลายๆ อย่างพร้อมกัน ซึ่งอาจนำไปสู่ความเครียดหรือความเหนื่อยล้าได้ ดังนั้นควรจัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอด้วย สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการสมัครงานหรือสัมภาษณ์งาน เพราะคุณจะสามารถแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่โอกาสที่จะได้งานที่ตรงใจมีสูงมาก ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวพิจิกในเดือนนี้ค่อนข้างมีเสถียรภาพแต่ก็ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายเช่นกันดาวพฤหัสบดี ซึ่งเกี่ยวข้องกับโชคลาภและความมั่งคั่งจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภซึ่งเป็นบ้านที่ 7 ของราศีพิจิกส่งผลให้มีโอกาสได้รับผลประโยชน์ทางการเงินจากการร่วมมือกับผู้อื่น หรือจากคู่ครอง อย่างไรก็ตามดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งข้อจำกัดและความรับผิดชอบจะอยู่ในราศีปลาซึ่งเป็นบ้านที่ 5 ของราศีพิจิกอาจทำให้มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับความบันเทิงหรือการพักผ่อนที่สูงขึ้น ดังนั้นควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็น สำหรับการลงทุนเป็นช่วงที่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่ไว้ใจได้ก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวพิจิกที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีมาก ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองดาวพุธซึ่งเกี่ยวข้องกับการสื่อสารและการเรียนรู้จากโคจรผ่านราศีตุล และราศีพิจิกส่งผลให้คุณมีความสามารถในการจดจำและเข้าใจบทเรียนได้ดีเป็นพิเศษ นอกจากนี้ดาวอังคารในราศีสิงห์ยังช่วยเพิ่มความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้น ในการเรียนทำให้คุณสามารถทุ่มเท ให้กับการศึกษาได้อย่างเต็มที่เป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำโครงงานการนำเสนอผลงานหรือการสอบ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการแข่งขันกับเพื่อนร่วมชั้นที่อาจจะรุนแรงเกินไปพยายามรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและการพักผ่อนและอย่าลืม ช่วยเหลือเพื่อนๆที่อาจต้องการความช่วยเหลือด้านการเรียนด้วย ด้านความรัก ในเดือนนี้ดาวศุกร์ซึ่งเกี่ยวข้องกับความรักและความสัมพันธ์จะโคจรผ่านราศีกันและราศีตุล ส่งผลให้ชาวพิจิกมีเสน่ห์ และความดึงดูดทางเพศสูงมากสำหรับคนโสดนี่เป็นช่วงที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆ และอาจพบคนที่ถูกใจ สำหรับคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นมีความเข้าใจกันมากขึ้น แต่ก็ควรระวังเรื่องความหึงหวงที่อาจจะมากเกินไปเพราะธาตุน้ำของราศีพิจิกอาจทำให้อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายพยายามสื่อสารกับคู่ของคุณอย่างเปิดเผยและจริงใจ ด้านสุขภาพ ด้านสุขภาพของชาวพิจิกในเดือนนี้โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ควรระวังเรื่องความเครียด และการพักผ่อน ที่ไม่เพียงพอเนื่องจากคุณอาจจะทุ่มเทให้กับการงานหรือการเรียนมากเกินไป ควรหาเวลาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะกีฬาที่เกี่ยวกับน้ำเช่นว่ายน้ำหรือการเล่นโยคะซึ่งจะช่วยผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจได้ดี นอกจากนี้ควรระวังเรื่องระบบทางเดินอาหารและฮอร์โมน เนื่องจากราศีพิจิกมักมีความอ่อนไหว ในส่วนนี้ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มน้ำให้เพียงพอ ด้านการค้าขาย สำหรับชาวพิจิกที่ประกอบอาชีพค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมาก ดาวพฤหัสบดีในราศีพฤษภจะช่วยเสริมดวงด้านการเงิน และการขยายกิจการคุณอาจได้รับโอกาสในการร่วมทุน หรือขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ๆ ยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพหรือเทคโนโลยี ซึ่งเป็นสิ่งที่ตรงกับพลังงานของราศีพิจิก อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการจัดการด้านการเงิน และสต็อกสินค้าเนื่องจากดาวเสาร์ในราศีปลาอาจทำให้มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและมีเงินสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกคุณจะมีพลังและความกระตือรือร้นสูง ซึ่งสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนหรือความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้จ่ายและการจัดการอารมณ์พยายามรักษาสมดุลในชีวิตและอย่าลืมดูแลสุขภาพทั้งกายและใจหากทำได้เช่นนี้คุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ด้านความรักสำหรับคนมีคู่สำหรับชาวพิจิกที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ร่วมกันในความสัมพันธ์ดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ราศีของคุณจะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงลึกมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณและคู่ครองอาจรู้สึกถึงพลังงานใหม่ๆ ในความสัมพันธ์ อาจมีการวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันที่แปลกใหม่ และน่าตื่นเต้น เช่นการเดินทางท่องเที่ยวสถานที่ที่ไม่เคยไปหรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ด้วยกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมความสดใส และความตื่นเต้นให้กับชีวิตคู่ของคุณ กลางเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการสื่อสารเชิงลึกกับคู่ครองดาวพุธจะช่วยเสริมทักษะการสื่อสารของคุณทำให้สามารถแสดงความรู้สึกและความต้องการได้อย่างชัดเจนมากขึ้น นี่เป็นโอกาสดีที่จะพูดคุยเรื่องสำคัญๆที่อาจเคยหลีกเลี่ยงมาก่อน เช่นการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือการแก้ไขปัญหาที่ค้างในใจ อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนดาวอังคารอาจทำให้เกิดความตึงเครียดเล็กน้อย ในความสัมพันธ์ คุณอาจรู้สึกหงุดหงิด หรือไม่พอใจกับพฤติกรรมบางอย่างของคู่ครองในช่วงนี้ความอดทน และการเข้าใจซึ่งกันและกัน จะเป็นกุญแจสำคัญพยายามมองปัญหาจากมุมมองของอีกฝ่าย และหาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้คือการรักษาสมดุล ระหว่างความเป็นตัวของตัวเอง และการเป็นส่วนหนึ่งของคู่ใช้พลังงานเชิงบวกของดาวพฤหัสบดีในการสร้างความเข้าใจและความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ลืมที่จะให้เวลาและพื้นที่ส่วนตัวแก่กันและกันด้วย ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวพิจิกที่โสดเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความตื่นเต้นในเรื่องความรักดาวศุกร์ที่โคจรผ่านราศีของคุณจะเพิ่มเสน่ห์และความดึงดูด ให้กับคุณอย่างมาก ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและมีแรงบันดาลใจที่จะออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือแม้แต่การลองใช้แอปหาคู่คุณอาจพบเจอคนที่น่าสนใจโดยไม่คาดคิด กลางเดือนเป็นช่วงที่ดาวพุธจะช่วยเสริมทักษะการสื่อสารของคุณทำให้คุณสามารถแสดงความคิดและความรู้สึกได้อย่างชัดเจนและน่าสนใจนี่เป็นโอกาสดีในการเริ่มต้นบทสนทนาที่ลึกซึ้งกับคนที่คุณสนใจความเฉลียวฉลาดและไหวพริบของคุณจะทำให้คุณโดดเด่นในสายตาของผู้อื่น อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนดาวอังคารอาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด หรือใจร้อนในเรื่องความรักมากเกินไประวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปหรือการแสดงออกที่รุนแรงเกินควรให้ใช้สติและความรอบคอบในการพิจารณาความสัมพันธ์ใหม่ๆที่กำลังเริ่มต้น สิ่งสำคัญสำหรับคนโสดในเดือนนี้คือการเปิดใจให้กว้างและพร้อมรับโอกาสใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องไม่ลืมรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้นรู้ว่าคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์และอะไรคือสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณในคู่ครอง นอกจากนี้การใช้เวลาพัฒนาตัวเองและทำในสิ่งที่คุณรักก็เป็นสิ่งสำคัญไม่เพียงแต่ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณเท่านั้นแต่ยังอาจนำพาคุณไปพบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันอีกด้วย โดยสรุปเดือนนี้เป็นเดือนที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ในเรื่องความรักสำหรับชาวพิจิกไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดการเปิดใจการสื่อสารอย่างจริงใจและการรักษาสมดุลระหว่างความเป็นตัวเองกับการเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขในความรักใช้พลังงานเชิงบวกของดวงดาวในเดือนนี้ ให้เป็นประโยชน์และเตรียมพร้อมสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตรักของคุณ